ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย
นายนภินทร ศรีสะพาง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ปิดการแข่งขันกีฬาอำเภอเมืองราชบุรีคัพ ครั้งที่ 4 บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและคึกคัก พิธีปิดครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้แทนภาครัฐและท้องถิ่น ร่วมงานกันจำนวนมาก การแข่งขันปีนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม ถึง 21 พฤศจิกายน โดยมีเป้าหมายเพื่อใช้กีฬาเป็นเครื่องมือสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ความรักความสามัคคีและพัฒนาทักษะด้านกีฬาของบุคลากรท้องถิ่นในอำเภอเมืองราชบุรี การแข่งขันปีนี้ประกอบไปด้วยกีฬา 3 ประเภท คือฟุตบอล วอลเลย์บอล เปตอง และมีหน่วยงานท้องถิ่นเข้าร่วม 18 แห่ง สร้างสีสันและความสนุกสนานกว่า 1 เดือนของการแข่งขัน ซึ่งได้รับเสียงตอบรับดีเยี่ยมจากชุมชน พร้อมมีการมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศให้แก่ทีมชนะเลิศและรองชนะเลิศในทุกประเภทกีฬา ท่ามกลางเสียงเชียร์ เสียงปรบมือ และความภาคภูมิใจของนักกีฬา ผู้ฝึกสอน และผู้เข้าชมจำนวนมาก บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิติและความทรงจำอันประทับใจ จากนั้นก็ได้มีพิธีส่งมอบธงสัญลักษณ์การแข่งขัน โดยนายสินาถ รุ่งจรูญ ได้มอบธงให้กับนายยุทธนาเจริญภักดี นายกเทศมนตรีตำบลหลุมดิน ซึ่งจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันท้องถิ่นอำเภอเมืองราชบุรีคัพครั้งต่อไป
ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศ อักษรวิทย์